สวัสดีค่ะ พี่วิวนะคะ เอเจนซี่หลัก Hathaitip Clinic ค่ะ วันนี้พี่วิวก็จะพามาพบกับลูกค้านะคะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อจอยค่ะ
วันนี้คุณจอยมาทำอะไรบ้างคะ
วันนี้มาทำตากับทำจมูกค่ะ
อืม ตาเป็นทำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่ามีปัญหายังไงบ้างคะถึงมาทำที่ Hathaitip Clinic
อยากได้ชั้นตาที่ลึกกว่าเดิม จมูกก็อยากได้โด่งกว่านี้ อยากเปลี่ยนทรงอะค่ะ
อืม อยากเปลี่ยนทรงให้ปลายพุ่งเชิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำมานานหรือยังเอ่ย
ทำมาได้ประมาณหกปีแล้วค่ะ
วันนี้แก้จมูกกับคุณหมอท่านไหนคะ
แก้จมูกกับหมอยูจินค่ะ
เอ่อ ทำตากับคุณหมอปอเช่ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ทราบว่าคุณจอยทำไมถึงเลือก Hathaitip Clinic คะ
เห็นจากในเฟซอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้จักมาจากเซลล์
อืม
ชื่อน้องมิ้นนะคะ
น้องมิ้นเป็นยังไงบ้างคะ ให้คำปรึกษาดีไหมเอ่ย
น้องมิ้น น่ารักน่ารักค่ะน้องมิ้นคอยแบบเป็นห่วงตลอดเพราะว่ากลัวกลัวมากน้องมิ้นก็เลยบอกไม่ต้องกลัวแบบที่นี่ทำดีมากพอมาที่นี่จริงๆรู้สึกแบบดีจริงๆคลายความตื่นเต้นแล้วก็
อื ม อืม
หมอน่ารักมากทุกคนบริการดี
อืม ยังไงเดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะ